กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับผมพลตำรวจโท วันไชย เอกพรพิชญ์ สมาชิกวุฒิสภากลุ่มกฎหมายกระบวนการยุติธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้พูดถึงเรื่องของความมั่นคงในส่วนของมาตรา ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านประธานกรรมาธิการท่านคณะกรรมาธิการในส่วนของงบประมาณนะครับได้ดูรายละเอียดที่ท่านทำเป็นเล่มนะครับ ในส่วนของตำรวจเองท่านก็วิเคราะห์มาให้เห็น สิบเอ็ด ข้อซึ่งต้องขอชมเชยว่าก็เป็นรายงานที่ ผมว่าก็กระทัดรัดกระชับนะครับ ผมจะพูดในส่วนของ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเฉพาะในส่วนนี้ก็ พี่น้องตำรวจก็ได้รับฟังแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับที่จริงตำรวจมีหน้าที่ในการ <coughs> เป้าหมายในการตั้งกฎหมายนี้ก็คือรักษาความสงบเรียบร้อยกับพี่น้องประชาชนคุ้มครองชีวิตร่างกายทรัพย์สินของประชาชน ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมนะครับแล้วการบังคับใช้กฎหมายนี่คือหน้าที่ในส่วนของทางกฎหมาย หน้าที่ในส่วนของเชิงยุทธศาสตร์นี่ก็แน่นอนครับรักษาความปลอดภัยในชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนประชาชนนะครับผมขออนุญาตนะ ครับ แล้วก็บังคับใช้กฎหมายให้มีประสิทธิภาพตลอดจนให้โปร่งใสนะครับอำนวยความยุติธรรมจริงๆสรุปหลักๆก็คือว่าประชาชนต้องปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับประชาชนต้องเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม และต้องมีความทันสมัยโปร่งใสและเป็นธรรมนะครับแล้วก็การบริหารงานต้อง ใช้งบประมาณและทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพท่านประธานครับ ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยเฉพาะในส่วนของสำนักงานแห่งชาตินะครับมีการใช้งบประมาณในส่วนที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายไว้สองประเด็นนะครับผมตั้งข้อสังเกตจากการดูรายงานนะครับก็คือหนึ่งนะครับการบริหารงบประมาณที่ไม่ยึดผลลัพธ์ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลาง เรื่องที่สองก็คือการจัดสรรงบประมาณที่ไม่เพียงพอต่อภารกิจโดยเฉพาะภารกิจหน้างานของตำรวจที่อยู่หน้างานทั่วประเทศเลยเฉพาะงานป้องกันปราบปรามนะครับสาเหตุเนื่องมาจากท่านประธานครับลักษณะของโครงสร้างเนื่องจากว่าโครงสร้างปัญหานะครับเป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนมากคือต้องยอมรับว่าศูนย์อำนาจเรารวมอยู่ที่ตรงกลางงบประมาณส่วนใหญ่ก็จะถูกกำหนดไว้ในส่วนกลาง ก็จะ สายคำกำชาก็ยาวนะครับการอนุมัติงบประมาณรายจ่ายอะไรต่างๆต้องต้องผ่านหลายขั้นตอนการโอนงบประมาณไปยังหน่วยงานก็โอนไปโอนมาเช่นจากกองบัญชาการไปกองบังคับการสถานีตำรวจก็ทำให้การจัดสรรงบประมาณไม่ตรงกับความเป็นจริงในพื้นที่นะครับนี่ก็ต้องต้องเข้าใจว่าหน่วยงานมันซ้ำซ้อนอย่างเช่นว่า งานข่าวกรองงานปราบปรามยาเสพติดงานไซเบอร์นะครับซึ่งทำให้งบประมาณ ในบางส่วนที่ทำให้การทำงานขาดประสิทธิภาพ เป็นอุปสรรคต่อการรักษาความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน นะครับทั้งๆที่มีงบประมาณเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเกิดผลกระทบนะครับต้องขออนุญาตดูสไลด์นะครับที่จริงตรงนี้ก็ทำให้เห็นว่านี่คือการบริหารจัดการงบประมาณในการถ่ายโอนท่านจะเห็นว่ามันเป็นอุปสรรคนะครับในการที่จะให้ถึงเป้าหมายของพี่น้องประชาชนเนื่องจากว่าขั้นตอนมันเยอะมากนะครับ ดูกราฟนี้นะครับ ผมก็ญาตเรียนท่านประธานว่า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึง หกสิบหก นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับอัตราการเกิดคดีฆ่านะครับซึ่งที่จริงกลุ่มของการเป็นตัวชี้วัดนะครับถ้าเป็นทรัพย์สินนะครับก็เรียกว่ากลุ่มสองกลุ่มทรัพย์สินลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์นะครับแต่ถ้าเป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญกับชีวิตร่างกายก็จะเป็นคดีฆ่า ฆ่าทำร้ายร่างกายข่มขืนพยายามฆ่าวางเพลิงอะไรเงี้ยนะครับก็จะอยู่ในกลุ่มที่อุกฉกรรจ์นะครับในส่วนนี้ผมพูดถึงเรื่องของชีวิตความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินตัวชี้วัดจริงๆก็คือหนึ่งต่อ แสนประชากรต่อหนึ่งคดีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ เมื่อได้งบประมาณมาแล้วเนี่ยแต่เรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยกลับไม่ลดลงตามงบประมาณเพราะจะเห็นได้ว่าแนวโน้มการเกิดคดีปีหกสิบอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ท่านดูนะครับ <coughs> แล้วก็นี่ต่อแสน ต่อแสนคนนะครับคดีลดลงต่อเนื่องจนถึงปีหกสี่หลังจากหกสี่จนเหลือ หนึ่งจุดสี่ แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะครับกลับเพิ่มขึ้นมาอีกตั้งแต่ปีหกห้าเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปด ปีหกหก สองจุดศูนย์ แสดงว่างบประมาณที่สูงขึ้นแต่ผลลัพธ์ด้านความปลอดภัยกลับถดถอยนะครับซึ่งทำให้มองเห็นตรงนี้ว่า และพื้นที่ที่เกิดเนี่ยนะครับก็จะเป็น นี่เกิดแทบจะสัปดาห์ สัปดาห์ละคดีเลยนะไอ้นี่คือตัวชี้วัดที่มันทำให้ได้งบประมาณแล้วยังไม่ลดลงเกิดซึ่งเช่นว่า ในกรุงเทพมหานครนราธิวาสสุราษฎร์ธานีสงขลานครศรีธรรมราชเชียงใหม่นะครับ และชีวิตร่างกายที่เกิดขึ้นสูงอีกก็คือในส่วนของไอ้นี่ประมาณสัก สองสัปดาห์ต่อหนึ่งคดีก็คือสูงกว่าสองคดีต่อเดือนก็จะเกิดที่ขอนแก่นชลบุรีนครราชสีมายะลา ปทุมธานีอุดรธานีแล้วก็กาญจนบุรี ตัวนี้ก็คือผมกำลังชี้ให้เห็นว่า ได้งบประมาณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาในส่วนนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นตัวชี้ให้เห็นว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องไปปรับต้องไปดำเนินการในส่วนนี้จริงๆแล้วงบประมาณที่ได้ไปกับหน้างานของตำรวจมันไม่ได้เพียงพอนะครับ ดูว่าการบริหารจัดการภารกิจของตำรวจนี้ภารกิจหลักมันมีน้อย งบประมาณที่ได้ไปเนี่ยมันกระจายไปน้อยแต่มันมีการโอนงบประมาณไปยังส่วนราชการส่วนต่างๆในหน่วยงาน เมื่อคำนึงถึงหน้างานแล้วเนี่ยหน้างานจริงๆนะครับจะเห็นได้ว่างบประมาณที่ได้ไปเนี่ย ท่านจะดูว่าหน้างานทั้งหมดมีสิบหน้างานนะครับหน้างานที่เป็นหลักบังคับใช้กฎหมายอำนวยความยุติธรรมให้กับบริการพี่น้องประชาชนเนี่ยประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าล้านบาท นะครับซึ่งตรงนี้เป็นหน้างานของโรงพัก เป็นหน้างานของงานป้องกันปราบปรามซึ่งพี่น้องตำรวจเนี่ยนะครับนี่คือเฉพาะในส่วนนี้เรามีโรงพักทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สถานีงบประมาณเฉลี่ยต่อตำรวจก็คือคนหนึ่งได้สองร้อยแปดสิบห้าบาท นี่รวมไปถึง ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะอุปกรณ์การทำงานน้ำมันเชื้อเพลิงยานพาหนะในการที่ออกไปทำงานนะครับนี่คือสิ่งที่ ทำให้เห็นว่า นะครับงบประมาณ ลงมาตรงนี้น้อยมากนะครับก็นำเรียนท่านประธานว่าสาเหตุสำคัญเพราะว่างบประมาณส่วนใหญ่มันขึ้นอยู่กับ บุคลากรจะมากกว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภารกิจหลักของงานป้องกันปราบปรามตามที่เห็นตามที่ผมแจ้งไปนะครับนี่คืองานป้องกันปราบปราม ก็ได้เท่านี้นี่คือหน้างานหลักคือหน้างานนี่ทรัพยากรที่ได้ไปก็ก็แค่นี้นะครับ ท่านประธานนะ งบประมาณของสำนักงานแห่งชาติเนี่ยเพิ่มขึ้นต่อทุกต่อเนื่องทุกปีแต่ตัวชี้วัดตรงนี้มันทำให้คดีต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมันยังเกิดขึ้นอยู่ก็ชี้ให้เห็นนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ โครงสร้าง นี่คือหน้างานที่มันมีงบประมาณเรื่องความมั่นคงในชีวิตทรัพย์สินเนี่ยท่านดูนะครับว่า งานหลักจริงๆเนี่ยก็คือทั้งงานสืบสวนสอบสวนจราจรยาเสพติดค้ามนุษย์ความมั่นคงเรื่องเทคโนโลยีอะไรต่างๆหน้างานพวกนี้นะครับเงินที่ได้มันไม่เพียงพอ ผมก็ฝากท่านกรรมาธิการว่าช่วยดูตรงนี้ให้หน่อยนะครับก็ฝากวันนี้ก็ ก็เราก็มีแต่กรรมาธิการเราก็ไม่ได้มีในส่วนของ คณะรัฐมนตรีนะครับเพราะผมเสนอแนวทางแก้ไขนะครับในส่วนตรงนี้ก็คือปัญหาเรื่องโครงสร้างเนี่ย มันรวมศูนย์อำนาจไว้ที่ส่วนกลางวันนี้นะครับสำนักงานแห่งชาติมันใหญ่มากเรามีตำรวจอยู่ประมาณ สองแสนสามหมื่น มีนายพลประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย นายนะเป็นองค์กรที่เก็บอำนาจไว้ก็พอสมควรแต่ก็ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยงานหลักภาระหน้าที่เดียวคือความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สิน นะครับเพราะฉะนั้นแนวทางแก้ไขก็โครงสร้างนี้นะครับ มันต้องปรับนะฮะอย่างหน่วยงานที่อยู่ไกล จากการดูแลความมั่นคงความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินก็อาจจะต้องแยกออกไปเช่นว่า ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็อาจจะนะครับถ้าเป็นสิงคโปร์หรือมาเลเซียก็ไม่ได้อยู่กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็อยู่กับอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ในส่วนที่สองก็คือก็แยกหน่วยงานสอบสวนออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อจัดตั้งเป็นองค์กรอิสระหรืออยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้แต่ต้องให้เขามีอนาคต นะครับแกเรียพาสของงานสอบสวนจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยครับเขามีใบประกอบวิชาชีพคนที่อยู่ในสายงานสอบสวนเนี่ยต้องรวบรวมพยานหลักฐานต้อง ต้องสืบสวนสอบสวนหาพยานหลักฐานทุกอย่างเพราะฉะนั้นงานตรงนี้วันนี้เอาไปรวมกับเรื่องงานสืบสวนซึ่งจริงๆแล้วเขาเรียกว่าหน้างานเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะความเจริญก้าวหน้าของบุคคลทั้งสอง สองหน่วยนี้นะครับหน่วยเดียวกันนะแต่ว่าสองสายสองสายงานเนี่ยมันไม่เท่ากันเพราะการที่ไปรวมไว้แบบนี้มันก็มีผลต่อเรื่องของการแต่งตั้ง นะครับก็มีผลตามที่เห็นก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้เพราะเรียนตรงนี้ว่า ต้องแยกให้ชัดนะครับแล้วสำนักงานแห่งชาติจะได้มีนักกฎหมายจะได้มีฝ่ายสอบสวนที่ ไม่แพ้ในกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นอัยการหรือศาลนะครับก็ต้องทำตรงนี้ให้ดีและควรจะมีการ เลื่อนไหลในรูปแบบของวิชาชีพต่อไปตามที่เคยมีมานะครับ แนวทางแก้ไขข้อที่สามก็คือภาระภาระงานของตำรวจที่ไม่เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมีปริมาณมากเพราะการแก้ไขการถ่ายโอนภารกิจที่ไม่เกี่ยวข้องในงานเกี่ยวกับงานยุติธรรมของตำรวจเนี่ยก็คือก็ควรจะลดภาระงานนี้นะครับ ถ้าท่านเห็นตำรวจเนี่ยจะมีการประชุมกับหน่วยงานอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยเยอะมากนะครับเพราะรับทุกหน้างานอย่างเช่นท่านที่เห็นนะว่าไม่ว่าจะเกิดอุทกภัยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อะไรก็แล้วแต่นะครับที่ไม่ใช่หน้างานตรงในการรักษาความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนก็เป็นหน้างานของตำรวจแม้กระทั่งเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะไฟไหม้งูเข้าบ้านทุกอย่างก็ต้องเรียกตำรวจนะครับนี่คือสิ่งที่มันมองเห็นว่าภาระงานมันยุ่งยากมากนะครับ ด้านที่สี่ก็คือด้านการบริหารสถานีตำรวจที่ไม่มีประสิทธิภาพต้องมีการแก้ไขจัดแบ่งภาระงานตามความเชี่ยวชาญความเชี่ยวชาญที่จริงวันนี้เรามีเอาซอร์สเราจะได้เห็นว่าหลายหน่วยงาน ไม่ว่าหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือภาครัฐหลายหน่วยงานก็จะมีเอาซอร์สนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เราปฏิบัติหน้าที่อย่างเช่นขึ้นไปโรงพักเนี่ยอะไรที่ไม่เกี่ยวกับคดีที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลบุคคลเนี่ย เอาซอร์สมาทำได้เช่นว่าการชำระค่าปรับการเสียค่าปรับนะครับตรงนี้ผมเชื่อว่า เอาซอร์สสามารถทำได้แน่นอนก็น่าจะใช้เอกชนเข้ามาดำเนินการในส่วนนี้แทนได้นะครับ นี่คือในส่วนที่ งบประมาณที่นำเรียนท่านประธานมาแล้วก็อยากจะชี้แนะให้เห็นว่าในงบประมาณที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย เราควรจะเพิ่มงบประมาณในการบูรณาการงานป้องกันปราบปรามและการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ ควรจะบูรณาการเนื่องจากว่า วันนี้เรามีพรกที่จะ ปราบปรามอาชญากรรม call center แต่วันนี้ call center นะครับการบูรณาการระหว่าง ระหว่างหน่วยงานนะครับซึ่งก็คงจะต้องมีการเชื่อมโยงในเรื่องของการทำงานประสานกับทางแบงก์ประสานกับทางภาคเอกชนไม่ว่าดีแทคทรูมูฟหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องในหน้างานสืบสวนและสอบสวนตรงนี้จะต้องมีการดำเนินการที่เป็นรูปธรรมให้มากกว่านี้ เพราะทุกวันนี้นะครับแม้เราจะมีพรกตัวนี้ขึ้นมาแล้วเราก็ยังมีคดีเกิดขึ้นไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อย แปดร้อยคดีแล้วความเสียหายในทาง เรื่องของ เหยื่อนะครับที่ได้รับความเสียหายเงินเอาคืนมาไม่ได้ก็อีกจำนวนมากก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ในเรื่องของ งบประมาณนี้ควรจะจัดให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้ที่ผมแจ้งไปเงินที่ใช้อาจจะไม่ตรงไม่ตรงกับผลลัพธ์แต่จริงๆแล้วปริมาณงานไม่ใช่แค่ที่เห็นเป็นผลลัพธ์ งานจริงๆกับ สถานีตำรวจที่มีกำลังพลตำรวจ ผมว่านะครับประมาณสิบปียี่สิบปี เป็นอย่างน้อยกำลังพลของตำรวจแต่ละสถานีในพื้นที่ทั่วประเทศทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าสถานีเนี่ยไม่มีการเพิ่มบุคลากรขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นเมื่อไม่เพิ่มบุคลากรไม่ต้องพูดถึงงบประมาณเขาไม่มีแน่นอนสาเหตุเพราะว่า คดีที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่นั้นๆท่านต้องยอมรับความเป็นจริงว่าสิบ ยี่สิบปีสามสิบปีที่ผ่านมาเทคโนโลยีมันเจริญขนาดไหนแรงงานพี่น้องประชาชนที่เพิ่มขึ้น คนคนแฝงมาจากพื้นที่อื่นที่เพิ่มขึ้นมาสร้างปัญหาภาระเกิดขึ้นในพื้นที่เกิดอาชญากรรมไม่ว่าจะเป็นลักวิ่งชิงปล้นหรือคดีอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับชีวิตร่างกายรวมถึงคดีในส่วนของอาชญากรรมไซเบอร์มันมากมายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติยกตัวเลขมาให้เห็นแล้วก็ได้งบประมาณไปแค่นี้ผมฝากถึงกรรมาธิการงบประมาณฝากถึง รัฐบาลที่จะมารับผิดชอบใหม่ ท่านต้องไปทบทวนตรงนี้และจัดงบประมาณสั่งให้ตำรวจเอาของจริงจะได้ดูแลพี่น้องประชาชนบำบัดทุกข์บำรุงสุขกับพี่น้องประชาชนตามความเป็นจริงว่า คดีที่เกิดจริงๆมันเท่าไหร่แล้วรับคดีให้หมด นะครับผมเชื่อว่าท่านจะต้องเพิ่มงบประมาณในส่วนนี้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแน่นอนแล้วการ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ในตำแหน่งของตำรวจเนี่ยกับประเทศข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์หรือมาเลเซียตำรวจเนี่ยทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับไม่ได้พักแล้วรับงานทุกภาระหน้าที่ที่ผมเรียนไปท่านเชื่อไหมครับว่า งบประมาณที่ได้ไปเนี่ยมันไม่เพียงพออย่างแน่นอนนะครับแม้กระทั่งสวัสดิการเองการเป็นอยู่ที่อยู่อาศัยยานพาหนะที่ใช้ นะครับสวัสดิการอื่นๆยังไม่ทั่วถึงนะครับก็ขอให้ทบทวนตรงนี้นะครับในงบประมาณปีต่อๆไปสำนักงานตำรวจเองก็เช่นเดียวกันให้จัดงบมาให้ตามหน้างานจริงๆตามปริมาณเนื้องานจริงๆผมก็เชื่อว่าสำนักงบแล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคงจะต้องดำเนินการตรงนี้ให้ขอบคุณมากครับ
ครับท่านธนัท